โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับผมกับ ราชาเกลือ นะฮะคนเค็มๆ ของพวกคุณ วันนี้ก็มาเกม Totem Wonder ตามหาคูณยี่สิบห้า นะทำให้ได้ ทุนมาจากเกมที่แล้วนะครับเกมที่ผมไปเล่นเกมเอ่อ Dinner Delight มาก็ได้ค่ารีวิววันนิดหน่อย สามหมื่นห้า เราได้มา สามสิบห้าเค ก็ นี่แหละ เอาลงที่เกมนี้แล้วกัน ดูว่าจะได้กลับไปมือเปล่าหรือว่ามีอะไรไม้ติดมือออกไปบ้างหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า นะก็ ภารกิจวันนี้ก็คือตั้งใจตามหาคูณยี่สิบห้าให้ได้ คูณยี่สิบห้า ได้คูณยี่สิบห้าคือพอนะฮะเดี๋ยวไปทำคลิปอื่นบ้าง เดี๋ยวหมดตูดกัน พันหมุนเนี่ยมึงจะไม่เข้าสักทีเหรอวะ สี่ นะสำหรับเกมที่ขอเข้ามานะผม จะให้ทีละเกมแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวอยากดูเกมอะไรก็ขอไว้ นะฮะ พิมพ์ขอไว้ ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมไปไล่ดูผมจัดให้นะจ๊ะ วันนี้เดินแรงนิดหนึ่งนะ พัน เออคูณสองด้วยแจ๋ว เราเข้ามาไปสิบห้า แต่ถ้าเกิด มันไม่ได้ถ้าเกิดมันไม่ได้คูณยี่สิบห้าขึ้นมาก็ ถ้ามันบวก ก็อาจจะเลิกนะฮะก็สัก ถ้าเป็นสัก ร้อยยี่สิบก็น่าจะออกแล้ว นะเรามา เรามาแปดหมื่นออก แสนสองก็โอเคแล้ว ถือว่า พอได้พอได้เล่นนะ แต่ใจจริงอยากอยากดูคูณยี่สิบห้า นะว่ามันจะขนาดไหนโอ้ทำอะไรทำทำไมเนี่ย โอ้แถวบนไม่เป็นสีน้ำตาลนะไม่งั้นหมด หมดแผง โอ้ยคูณสามด้วยจ้าบเลยงานนี้ อันนี้แพงสุดป่ะไอตัวรูปนกเนี่ย ใช่ไหม เฮียคูณสิบ เอาแล้วว่ะ ใกล้ความฝันแล้วว่ะ ถ้าร้อยหมุน เนี่ยมันยังไม่จ่ายแบบ ดอกจังๆมาก็เดี๋ยวเบิ้ลราคาเป็นสองพันแม่งเลย ไม่จ่ายไม่จ่ายแค่นั้นแหละคูณห้าด้วย แพงซะด้วย จ้าบเลยอ่ะคือทุนทั้งนั้นอ่ะ เอ้ยตัวนี้แพงตัวนี้แพงตัวนี้แพง คูณสามหมื่นสองเอาแล้ว มาวะ มาวะ เอ้า อะไร โอ้มันวายนะ มันเป็นสีเขียวอยู่แล้วปะ <laughs> โอ้ใจคอ ก็เกมนี้ ช่องเราเพิ่งมาครั้งแรก นะ ยังไม่เคยโดนมาก่อน มันดูว่าครั้งแรกของเรากับมันนี่จะเป็นยังไง มันจะอัดเราหรือว่าเราจะอัดมัน หรือว่าจะต่างคนต่างไป โอ้มันต้องเปลี่ยนแถวหลังว่ะ อยากดูคูณยี่สิบห้า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมมันน่าสนใจเลยนะก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอกนี้แพง สวย ก็ เกมที่น่าสนใจก็มีแต่ เกมเก่าๆแต่ที่มันยังจ่ายอยู่เกมใหม่ๆมันไม่ค่อยจ่ายหรอก นะเพื่อนเห็นเกมใหม่ก็อย่าเพิ่งรีบไปเล่นกันอย่าเพิ่งแห่ไปเล่นกันนะมันยังไม่ค่อยจ่ายหรอกผมว่า ผมไปลองแล้วว่ามันยังไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่เลย เอาแจ๋วดีติดตัวแพงด้วย เอ้ยทำไมเล่นไปนะ อย่าร้อยยี่นี่กูออกกูออกจริงนะกูไว้ก่อน นี่มากเขาให้ มากเขาให้กุป่าโมก นี่อัดไปสองพันไปเลย ตรงนี้ วันพอดีเลย โอ้ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ สองซะด้วย โอเคพอได้ โอ้ย เป็นตัวแพงอ่ะแต่สามลายอ่ะคูณทั้งสิบเนี่ยรู้เรื่องเลยนะจริง คูณหกโอ้โหสามคูณสามเป็นเก้านี่มา วายมาก็ไม่ช่วย เฮ้ยตัวแพงตัวแพงตัวแพง เยี่ยม ดอกนี้ ได้เลิกว่ะทุกคน ได้เลิกแล้วว่ะ นะก็ตามที่เราว่ากันไปเลยเพื่อน ก็ถ้าเกิดไม่ได้คูณยี่ห้าก็ สักร้อยยี่สิบเคเราก็จะหนีแต่มันเกินมาก็โอเค นะก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบก็ฝากกด ถูกใจกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะเพื่อเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนนะเพื่อน นะครับผมส่วนเกมอะไรจะเป็นเกมอะไรก็ รอเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ